สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม AiiRKi Channel นะฮะในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผมไปเที่ยวหัวหินสี่วันเนี่ยผมไปทำอะไรมาบ้าง นะนี่ก็เพิ่งกลับมาได้ไม่นานนะฮะรู้สึกว่าดำขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้วันแรกนะฮะที่ผมไปหัวหินก็คือวันอาทิตย์ที่สิบหกที่ผ่านมานี้ก่อนที่จะไปเนี่ยก็คือวันนั้นไม่ได้นอนนะครับอยู่ในช่วงที่แบบว่าเคลียร์งานนะฮะก่อนที่จะไปเที่ยวนะต้องทำธุระอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็หลังจากที่เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณตีหนึ่งตีสองก็ยังนอนไม่หลับก็เลยหาอะไรเล่นรอนะครับผมเป็นประเภทที่แบบว่าถ้าเกิดนอนนอนแล้วตื่นมาจะงัวเงียมากเพราะฉะนั้นก็เลยไม่นอนออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงเช้าไปขึ้นรถตู้ที่แจ้งวัฒนะนะฮะจากบ้านผมแถวๆสุวรรณภูมินะก็ค่อนข้างไกลอยู่รถตู้ที่ขึ้นนะเป็นรถตู้แบบเหมานะฮะไปกันสิบคนมีใครบ้างนะฮะมีพี่เกตคุณครูโซละพี่กิฟน้องสาวของพี่กิฟนกกรพี่ขวัญแล้วก็พีระยะเวลาที่ใช้เดินทางไปหัวหินก็ไม่นานมากนะฮะประมาณสามชั่วโมงโดยที่ที่แรกที่เราไปเราไปแวะที่เวเนเซียอยู่ที่หัวหินเลยนะฮะบรรยากาศก็ชิลๆสบายๆนะฮะสวยงามเลยแหละมีฟาร์มแกะ แล้วก็วิวสบายๆนะฮะแต่แดดโคตรร้อนหลังจากนั้นก็ไปเล่นภาพวาดสามมิติแล้วก็ไปนั่งรถไฟชมวิวนะฮะ ไม่ได้มีแค่รถไฟนะฮะเรือก็มีรถม้าก็มีขนาดแกะยังมีให้นั่งเลย อันนี้ไม่ได้ถ่ายกำหัวแล้วเนี่ยเตียงมันอยู่ข้างบนนะฮะนี่ กระโดดจับเตียง นี่อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ไปอยู่ข้างบนหมดเลยนะชักโครกก็เช่นกันนะไม่รู้ว่าตอนใช้งานนี่น้ำจะร่วงลงมาข้างล่างหรือเปล่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือบ้านกลับหัวกลับหางนะฮะก็เป็นบ้านหลังเล็กๆที่เข้ามาก็จะเจอเพดานกับพื้นสลับกันนะฮะเข้ามาดูให้เมื่อยคอเล่นๆนะแต่ถือว่าสวยดีนะฮะ จริงๆก็มีอีกเยอะนะฮะแต่ว่าถ่ายมาไม่หมดหลังจากที่เที่ยวที่เวเนเซียเสร็จก็ขึ้นรถตู้แล้วก็เดินทางไปที่ตลาดเพลินวานก็มีของกินมากมายเลยนะฮะไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่มากมีให้ซื้อของฝากที่พีคก็คือกำลังเดินเดินหาของกินอยู่ก็ทักมาพี่อากิหันไปนะฮะเป็นน้องคนหนึ่งขายหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ก็ตกใจเฮ้ยมีแฟนคลับอยู่ที่หัวหินด้วยว่ะแล้วพอเที่ยวที่ตลาดเพลินวานเสร็จนะฮะก็ หมาเห่าก็ไปที่แมคโครนะไปแมคโครเพื่อซื้อของกินนะฮะพวกอ่าพวกกุ้งหมูซื้อพวกแบบว่าของที่เอาไว้ไปทำอาหาร วันที่สองเนี่ยผมก็ตื่นสายเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือไม่ได้นอนนะฮะลากยาวมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงพอทานข้าวเช้ากันเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็เดินทางไปที่สวนสัตว์หัวหินไม่มีใครเลยนะฮะที่สวนสัตว์แบบว่าอย่างกับเป็นสวนสัตว์ส่วนตัวนี่พามาดูนกแก้วมีนกแก้วอยู่ในกรงแบบมากมายเลยนะฮะอัลปาก้านะฮะน่ารักอยู่ตัวเดียวด้วยไม่รู้จะถุยน้ำลายใส่หรือเปล่านะฮะเราเอาหญ้าป้อนมานะฮะนี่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  ตอนนี้ทรงผมผมก็คล้ายๆเจ้าตัวนี้แหละไปแล้วนะ กินให้อิ่ม บ๊ายบายสวนสัตว์นี่ไม่มีคนเลยนะดีมากแต่ตัวนี้แบบมาใกล้กล้องมากเลย ฮัลโหลชื่ออะไรเอ่ยเอามาสองตัวเลยเว้ยอยากเลี้ยงมากเลย นกเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจตรงนี้มีกวางนะนี่เดี๋ยวเราไปดูกันสวัสดี ขอดูก่อนนะนี่คือกวาง follow นะฮะ หลังจากที่เที่ยวที่สวนสัตว์หัวหินเสร็จก็ได้ไปที่หาดหัวหินก็คือสถานที่ที่ผมไลฟ์สดฝนตกบ่อยมากแล้วก็เล่นน้ำทะเลที่หาดหัวหินนะซึ่งผมเอาเสื้อขาวลงทะเลปัจจุบันเสื้อตัวนั้นก็สีดำปีเลยนะฮะเละต้องบอกว่าน้ำทะเลแถวนั้นเล่นได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่ามีพวกเพรียงอ่าพวกเศษหอยพวกหินอะไรเยอะมากนะฮะเล่นแล้วจะได้แผลเปล่าๆพอเล่นเสร็จเนี่ยก็ไปหาบุฟเฟ่อาหารทะเลกินกันนะฮะชื่อร้านว่าพุงแตกราคาหัวละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะฮะมีกุ้งมีหอยหลอดไม่ได้ด่านะแต่ว่ามีหอยหลอดมีปูมีกุ้งมีปลาหมึกอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มมากร้านเต็มเร็วมากวันที่สามนะฮะจะเป็นวันที่จริงๆแล้วเป็นวันที่จะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะคือวางแผนกันไว้ว่าจะถ่ายคลิปซึ่งพี่กิฟเขาจะถ่ายคลิปทำอาหารนะแข่งกันทำอาหารนะฮะให้งบร้อยหนึ่งซื้อของในเซเว่นทำอะไรก็ได้ให้ออกมาอร่อยพี่เขายังตัดไม่เสร็จหรอกนะผมน่าจะปล่อยก่อนแต่พอดีบังเอิญนะผมอ่าเพิ่งรู้ว่าพี่เบิร์ดเขาอยู่หัวหินนะฮะก็เลยทักพี่เบิร์ดไปแล้วพี่เบิร์ดเขาแบบโอ้ใจป้ามากพาไปเลี้ยงข้าวนะฮะนะพี่เบิร์ดจากช่องโมบี้ดิงนะฮะแล้วก็เขากำลังจะมีลูกชายในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะฮะก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยและวันสุดท้ายนะฮะวันที่สี่ก็คือเก็บของออกจากที่พักนะฮะก็มื้อเช้าก็ทำอะไรกินกันแล้วพอเที่ยงก็ออกจากที่พักเดินทางไปที่ซานโตรินีนะฮะก็ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างนู้นอย่างนี้ไปชมวิวไปถ่ายรูปจริงๆที่ซานโตรินีนี่มีสวนน้ำด้วยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เล่นไปเล่นบ้านผีสิงที่นู่นด้วยถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะน่ากลัวระดับหนึ่งหลังจากที่เที่ยวที่ซานโตรินีเสร็จก็เดินทางไปซื้อของฝากแวะนู่นแวะนี่กินอะไรเรียบร้อยแล้วก็กลับกรุงเทพนั่นแหละและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมไปเที่ยวหัวหินมาสี่วันนะถือว่าสนุกแล้วก็ดำขึ้นโอเคก่อนจะจากกันไปนะฮะนี่มีน้องๆส่งของมาให้มากมายเลยนะฮะแต่ว่าผมต้องไปเที่ยวไงก็เลยไม่มีเวลามาเปิดเริ่มกันที่ของคนแรกนะฮะอ่าข้างหลังเขียนว่า thank you อันนี้ก็ที่อยู่ผมนะใครอยากส่งก็สามารถส่งมาได้นะนี่น้องเขาส่งอันนี้มาให้นะ Happy Birthday ย้อนหลังนี่ข้างหลังเขียนข้อความมาให้ด้วยนะฮะขอให้พี่อากิมีความสุขมากๆและอยู่กับพวกเราไปนานๆอันนี้ส่งมาจากศรีราชาเลยนะฮะชลบุรีน้องเขาไม่ได้ทิ้งชื่อเล่นไว้ให้อ่ะพอจะรู้อยู่ว่าเป็นน้องคนไหนมาดูกันที่ของชิ้นนี้จากเด็กหญิงนันนภัสนะฮะนี่ส่งมาจากปากเพชรเลยนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีไม่รู้ว่าอ่านชื่อจริงถูกหรือเปล่านะฮะน้องเขาส่งสบู่สมุนไพรมาให้นะฮะแล้วก็กลิ่นหอมมากส่วนอันนี้เป็นสบู่กาแฟสบู่สมุนไพรที่น้องส่งมาให้นะฮะ อันนี้เป็นสบู่กาแฟนะฮะ fan art AiiRKi Channel นะฮะนี่ แล้วก็มีข้อความด้วยนะฮะไหนดูซิสวัสดีค่ะหนูชื่อพริมค่ะ สวัสดีครับ ของที่หนูส่งให้พี่เนี่ยอาจไม่มากเท่าไหร่นะคะ ขอให้พี่ชอบของที่ส่งให้นะคะ ขอให้พี่มียอด sub เยอะๆ เย้ ขอบคุณน้องพิมพ์มากเลยนะฮะ ส่งมาจากจังหวัดนนทบุรีนะฮะ ตำบลปลักเกร็ด โอ้ หมีขี้เซานะฮะ น่ารักมาก ใส่ชุดสีชมพูด้วย น่ารักมาก อันนี้คืออีกตัวหนึ่งที่น้องเคยส่งให้ผมวัน โอ เอช Day นะฮะ น่ารักมาก ขอบคุณมากครับผม มาเป็นคู่เลย ยังไม่หมดนะฮะ ยังมีซองจดหมาย Happy Birthday ย้อนหลังนะฮะ โอ้ เปิดมาข้างในนี่อย่างกับไม่รู้เลยนะฮะว่าเป็นรูปตัวเราเองนะฮะ อย่างกับดารา Happy Birthday นะคะพี่แอร์วันเกิดปีนี้ขอให้พี่แอร์มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หนูขอให้ช่อง AiiRKi Channel มีผู้ติดตามถึงล้านคนไวๆนะคะ ขอให้ช่อง AiiRKi Channel คงอยู่ตลอดไปปลอการ์ดใบนี้อาจจะไม่สวยแต่หนูทำด้วยใจนะคะ นี่ พี่ว่ามันก็น่ารักดีนะฮะ เนี่ยน้องเขามี ไอ จี ด้วยนะฮะน้องเจน ก่อนจะจากกันไปนะฮะ ขอขอบคุณฉากหลังที่พี่เต้พี่ลุกนะฮะ จากช่องปิงเอ็กลี่และขายดีสวยงามมาก โอเคขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามารับชมกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลากันเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.